สวัสดีค่ะ ร้านกุ้งเป็นปูเป็นบ่อวินนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งของที่ร้านเรานะคะ ไซส์นี้จะเป็นไซส์ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตัวโลนะ ราคา สามร้อยยี่สิบ บาท ก็ลูกค้าก็จะสั่งเผานะคะ ก็จะน็อกน้ำแข็งเสร็จแล้วก็จะเผาสดๆให้ลูกค้าเลย ที่ร้านนะคะจะเผาจะใช้เตาถ่านนะคะในการเผานะคะทุกเมนูนะ ทุกไซส์เราจะเผาเตาถ่านนะคะ ลูกค้า เผาเตาถ่านมันก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ของเตาถ่านเลย กลิ่นมันจะหอมมากๆเลยจ้า ไซส์นี้ก็จะเป็นหัวไข่หัวมันปนกันนะคะ หัวมันหัวมันก็จะมีนะคะ หัวไข่ก็จะมีนะ หัวไข่ก็คือหัวที่มันเป็นก้อนๆสีส้มๆอยู่บนหัวนะคะ เผาเสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เรียงใส่กล่องแบบนี้เลยจ้า พร้อมส่งให้ลูกค้า เรียงสวยๆนะคะ เรียงสวยๆแล้วก็แถมน้ำจิ้มให้ลูกค้าหนึ่งกระปุกนะคะ หนึ่งโลต่อหนึ่งกระปุกนะ ลูกค้ากลับไปก็คือจะได้กินแบบร้อนๆเลย